ไลนากลิปติน มีชื่อทางการค้าคือ ทาเจนต้า ขนาด ห้า มิลลิกรัม ข้อบ่งใช้ รักษาภาวะน้ำตาลในเลือดสูง หรือโรคเบาหวาน โดยยาช่วยเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินจากตับอ่อน ขนาดและวิธีรับประทาน รับประทานยา หนึ่ง เม็ดต่อวัน หลังอาหารเช้า หากลืมรับประทานยา ให้รับประทานยาทันทีที่นึกได้ แต่ถ้าเป็นเวลาใกล้เคียงกับมื้อต่อไป ให้ข้ามไปทานยามื้อต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็นสองเท่า ข้อควรปฏิบัติในการใช้ยา พบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อติดตามผลการรักษา และประเมินความเหมาะสมในการใช้ยา การใช้ยาต้องควบคู่กับการควบคุมอาหาร และออกกำลังกาย การรักษาด้วยยาจึงจะมีประสิทธิภาพ ควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะใช้ยานี้ เนื่องจากเป็นยาที่ต้องรับประทานต่อเนื่อง หากมียาเหลือให้นำมาโรงพยาบาลทุกครั้งเพื่อตรวจสอบก่อนนำไปใช้ต่อ อาการไม่พึงประสงค์ หากมีอาการเหนื่อย นอนราบไม่ได้ ตาเหลือง ท้องอืด แน่นท้องผิดปกติ ให้รีบมาพบแพทย์ ยานี้อาจทำให้เกิดอาการน้ำตาลในเลือดต่ำ อาจมีอาการหิว มือสั่น ใจสั่น เหงื่อแตก ให้รีบจิบน้ำหวานหรืออมลูกอม ข้อควรระวัง ห้ามปรับขนาดยา หรือหยุดยาเอง ให้รับประทานยานี้อย่างต่อเนื่องตามแพทย์สั่ง การเก็บรักษา ควรเก็บยานี้ไว้ในที่แห้ง ไม่โดนความร้อนหรือแสง ในภาชนะบรรจุเดิมที่ได้รับมา